สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พอดีผม ผ่านตรง ทางผ่านที่จะไป ไร่มันของผมก็เลยปรากฏว่าเห็นดอก ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะครับผมเนี่ย มันคล้ายๆถ้ามองไกลๆก็แหมเหมือนซากุระญี่ปุ่นเลยครับก็เลยลองแวะมาดู ปรากฏว่าที่ต้นของเขานี่ก็มีลูกมี นั่นเต็มอยู่เลยครับผม ดอกก็มีสองสีนะครับผมรู้สึกจะมีสีขาวๆแล้วก็สีม่วงๆกลิ่นหอมดีครับผมอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าไม่ชำนาญเรื่องดอกไม้เลย ครับ ก็เห็นว่าสวยดีก็เลย แวะมาดู พอแวะมาดูเสร็จแล้วก็ นู่นนะฮะเทวาพาทำอีกแล้วครับผม ก็คือ ไปเด็ดเอาเมล็ด พันธุ์ตรงนี้มีหลายต้นเลยนะครับผมนู่นมีอันนี้เป็นคลองส่งน้ำคลองชลประทานส่งน้ำแล้วก็เขาปลูกเป็นแถวไว้น่าจะเป็น ของ กรมทางหรือว่ากรมชลประทานนี่แหละที่มาทำไว้ ผมเห็นดอกมันสวยดีนะครับก็เลยว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไปเพาะ พันธุ์ดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงมั่งครับเพราะว่าดอกกลิ่นหอมดีครับผม แล้วก็มีสองสีสีม่วงกับสีขาวๆ รู้สึกว่าถ้าเป็นช่วงแรกๆจะออกเป็นสีม่วงๆก่อนแล้วถ้าบานไปหลายๆวันก็จะเป็นสีขาว ครับผม เพราะว่า
มันเป็นหน้านี้จะออกดอก
จะเป็นฤดูกาลของเขาแล้วมั้งที่ออกช่วงเดือนนี้ก็สวยดีครับผม ใบ ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆครับตอนนี้ถ้าใครที่พอจะรู้จัก ใบของเขาจะเป็นขนๆนิดหน่อยฮะพอมาลูบที่ใบเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยจะเป็นขนๆพอมาลูบที่ใบก็จะเป็นแบบขนนิ่มๆเนี่ยฮะเป็นเหมือนดิน จับอะฮะเนี่ย นะครับผม ตอนแรกผมมองมาเอ๊ะใช่ต้นตะแบกหรือเปล่าไม่ใช่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรครับผม ต้นนี้กำลังออกเยอะเลยครับก็เลยมีเมล็ดเยอะก็เลยให้เทวาเขาขึ้นไปเก็บ ก็เดี๋ยว ผมจะลองเพาะพันธุ์ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง ถ้า มีผลผลิตหรือว่า เพาะแล้วงอกงามดีก็ ก็อาจจะแชร์ให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งในรอบต่อไปครับผม อันนี้คือลองทำดูก่อนนะครับผม เพราะว่า <laughs> ช่องของเราคือเกษตรทำเรื่อยเปื่อยครับ
เทวาพาทำ
<laughs> เทวาพาทำโอ้ยเบาๆเทวาเม็ดมันร่วงลงเยอะเลย ต้องโยกเบาๆ เพราะเม็ดเขาจะบางเล็กๆครับผม ถ้าเราทำแรงจะร่วง อันนี้ถ้าลมพัดแรงๆมาจะร่วงหมดเลย ครับ เพราะว่า ผมว่าปลูกแล้วสวยดีครับอันนี้บอกเลยว่าเวลาออกดอกแล้วสวยดี ครับ แล้วใบ เขาจะร่วงตอนช่วงที่ออกดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็ดู ไม่ได้สังเกต พอขับรถผ่านตรงนี้ก็ผ่านอยู่เรื่อยๆอยู่ แต่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรนักครับผม
ต้นซากุระอีกอย่างหนึ่งนี่เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้
ต้น เมื่อวันก่อนนี้ผมก็ไปเห็นต้นคล้ายๆแบบนี้แหละเป็นต้นคล้ายๆกระพึกก็ไม่ใช่
ซากุระ
เป็นต้นเขาเรียกซากุระครับ
ซากุระ
ซากุระเมืองไทย อันนั้นเดี๋ยวผมก็เก็บเมล็ดพันธุ์มาอยู่เดี๋ยวจะลองเพาะดู ครับ ว่า พอเวลาเกิดแล้วเป็นยังไงมั่ง โอ้ผึ้งก็มาตอม กันเยอะอยู่ครับผม หอมครับกลิ่นหอมอ่อนๆดอกไม้ สีสันก็สวยดีครับผม พอปลูกเยอะๆแล้วมองไปก็ เป็นคล้ายๆซากุระเลยครับผม ก็ยังไงขอขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามนะครับผมวันนี้ก็ <laughs> ชมความสวยความงามของดอกไม้ครับผมตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ก็ สร้างสีสันให้กับท้องไร่ท้องนาไป ก็ถ้าปลูกเยอะๆแล้วก็ปลูกเป็นแนวผมก็ว่ามันสวยดีครับตัวเนี้ย เพราะว่าน่าจะออกเป็นฤดูกาลครับผมเพราะว่าช่วงนี้ดอกไม้หลายอย่างก็ออกอย่างเช่น ต้นคูณหรือว่าที่เขาเรียก ต้นคูณ ก็จะออกดอกสีเหลืองครับตัวนั้นครับก็จะเริ่มออกในช่วงนี้แหละเมษาเนี่ยฮะก็มีนานี่ก็เริ่มออก บางพื้นที่ละบางต้นละ ครับ อันนี้ก็เห็นแล้วก็ คล้ายๆซากุระก็เลย ชอบใจครับผมยังไงฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะครับผมท่านที่ทราบชื่อหรือว่าต้นพันธุ์ขอความกรุณาด้วยนะครับผมไม่ชำนาญเรื่องนี้จริงๆครับผมแต่เห็นแล้วก็มาเก็บเมล็ดไปปลูกไปเพาะดูครับผมเผื่อมีโอกาสจะได้แจกจ่ายมั่ง หรือว่าถ้ามีโอกาสที่คน ต้องการเยอะๆก็อาจจะเพาะ จำหน่ายก็ได้ครับผมโอกาสข้างหน้า ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านที่ติดตามนะครับผม ชื่อผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่าเขาเรียกต้นอะไรตอนนี้เดี๋ยวจะไปค้นหาทางอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่ง ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ